ดิโชปีใหม่
โมแมนโมแมนข้าวปุกข้าวปุก โมแมนโมแมนขี้เพิง ต้องต้องเอาไปย่างก็ได้เอาไปทอดก็ได้เอาพี่น้องท่านบอก
โอ้ตั้มถ้าได้เมื่อคืนก็ดี
ฮะ
กองไฟ
อ๋อ ข้าวปุกนะครับพี่บรรเย็นบอกว่าถ้าได้เมื่อคืนนี่พอดีเมื่อคืนนี่มีกองไฟนะครับที่วัด วัดแม่สุยะนะครับมีกองไฟ
ข้าวโป่งนั่นแหละครับ
อะไรนะพี่
มันเหมือนข้าวโป่ง
มันเหมือนข้าวโป่งอ๋อ
ไปแย่งเหมือนข้าวแคบขนาดแต่นี่มันเป็นข้าวที่หนากว่า
ครับอันนี้เป็นเป็นอาหารของพี่น้องทาง
ใช่ ทางภาคเหนือนะครับมันจะมีชนเผ่าครับ
อ๋อนะครับ
เป็นของอันนี้เป็นของมูเซอร์
ของมูเซอร์ใช่ไหมนี่พี่อ๋อ ของมูเซอร์
ครับ
ทางบ้านผมจะเป็นข้าวโป่งข้าวพองอะไรเขานั่นแหละ
อันนี้มันมันก็จะเป็นข้าวเหมือนข้าวปุ๊กอะครับ
อ๋อนะครับ แต่อันนี้เป็นของพี่น้องทางนี้เนาะก็จะแตกต่างกัน
ครับ
นะครับ <laughs> ด้านหน้านี่ต้องเปิดไว้นะครับเราถ่ายภาพเราก็ถ่ายข้างๆครับพี่อาจารย์ถ้าเราถ่ายโดยตรงหลวงตาบอกว่าช่างภาพอย่าขวางทางเด้อหลวงตาบอกนะครับ พ่อยกไว้ก่อนยกน้ำก่อน อ่า ยกให้ท่านรับก่อนนะครับเนาะ สิ่งของที่เรานำมาถวายยกไว้ก่อนนะครับหลวงตาเคาะรับแล้ววางได้ครับ ถ้าท่านยังไม่วาง ยังไม่เคาะ ขนมชาวไทยใหญ่นะครับท่านบอก ขนมชาวไทยใหญ่ <laughs> ขนมชาวไทยใหญ่นะครับพี่น้องท่านบอก จะมีขนมแปลกๆนะครับที่ที่ ที่ที่ผมไม่เคยเห็นนะครับเนาะหลวงตาท่านก็น่าจะไม่เคยเห็นเหมือนกันละครับ หลวงตาท่านถามว่าอันนี้อะไรนะครับเป็นพี่น้องที่ท่านนำมาถวายบอกว่า ขนมชาวไทยใหญ่ แล้วก็ จะมีเป็นก้อนวงกลมนะครับเนาะ พี่น้องหลวงตาท่านสงสัยว่าเป็นอะไรเนาะนะครับ โดนัทครับโดนัทพี่น้องชาวไทยใหญ่ นะครับผมลองชิมแล้วนะครับก็อร่อยนะครับอร่อย อทางบ้านผมไม่มีนะครับแบบนี้
ไม่มีค่ะ
อ๋อถวายแต่ข้างบนใช่ไหมพี่สาธุครับผม โดนัทพี่น้องชาวไทยใหญ่ผมชิมมาแล้วนะครับ มาได้เดินธุดงค์กับหลวงตานี่อาหารแต่ละภาคแต่ละพื้นที่นะครับผมคิดว่าผมได้ชิมมาเกือบหมดทุกทุกอย่างแล้วนะครับ ทางใต้ก็ได้ทานอาหารใต้นะครับมาทางเหนือก็ได้อาหารเหนือ มาทางพี่น้องชาวเขา นะ ชาวเขานะครับชาวกะเหรี่ยงชาวมูเซอร์นะครับ แล้วก็ไทยใหญ่นะครับก็จะเป็นอาหารแตกต่างกันไปนะครับก็คล้ายๆกันนะครับอาจจะรสชาติ อาจจะแตกต่างกันบ้างนะครับได้ทำเนาะ อาจจะรูปร่างหน้าตา ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับโดโดนัท ของทางบ้านผมก็จะเป็นอีกแบบอย่างหนึ่งนะครับ โดนัทพี่น้องชาวชาว ชาวไทยใหญ่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับผมลองชิมแล้วอร่อยนะครับ ไม่ต้องปูผ้านะพี่นะ เก็บผ้าไว้ก่อนครับ สาธุครับผม สองหลวงตาท่าน สองปางมะผ้าสองกิโลครับหลวงตา ปลายเหลืออยู่สี่สิบหกครับ ปางมะผ้าสองกิโลปลายสี่สิบหกกิโลนะครับ
ตาบอกตาม
ตอนนี้โรงพยาบาลปางมะผ้านะครับ โรงพยาบาลปางมะผ้านี่จะถึงแล้วนะครับนี่อยู่ข้างหน้านี้ นะครับหลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธท่านจะ แวะนะครับตรวจสุขภาพที่นี่ก่อนนะครับ ถวายไหมพี่ถวายครับหลวงตา สาธุครับผม
นี่ค่ะน้ำมาเป็น น้ำเก็บเป็นสิริมงคลได้นะครับ
อย่าทำรอข้างหน้าเยอะนะครับ ครับตอนนี้หลวงตาท่านก็มาถึง โรงพยาบาลปางมะผ้าแล้วนะครับนี่ โรงพยาบาลปางมะผ้าหลวงตาท่านจะตรวจสุขภาพที่นี่ นะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคนทุกท่านนะครับ
แรงมากอะ ได้ยินหรือเปล่า
สิ่งของที่นำมาถวายยกไว้รอก่อนนะครับ อากาศร้อนมากครับญาติธรรมวันนี้ วันนี้หลวงตาเข้ามาตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลปางมะผ้านะครับ เปิดทางนะพี่นะข้างหน้าเปิดทางไว้ครับอย่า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 บังครับ จับไว้ก่อนนะคุณแม่นะ
ครับตอนนี้หลวงตาถึงกำลังเข้าปากทางพอดีครับ
สาธุสาธุครับ นะครับ โรงพยาบาลปางมะผ้ายินดีต้อนรับนะครับเนี่ย สาธุสาธุครับผม ดอกไม้เก็บไว้นะคุณแม่นะดอกไม้หลวงตาให้กลับคืนครับ ไว้บูชาพระที่บ้านนะครับ ก็ร่วมส่งหลวงตาถึงที่ โรงพยาบาลปางมะผ้านะครับพร้อมกันนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับท่านจะแวะ เข้าตรวจสุขภาพนะครับ ก่อนที่จะธุดงค์ต่อนะครับ ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับท่านมารับพรจากหลวงตาบุญชื่น นะครับ โอ้ด้านในนี่ญาติญาติได้ทำเยอะนะครับ คุณหมอนะครับท่านมารอรับพรจากหลวงตาบุญชื่น น้ำแก่เป็นน้ำมงคลได้นะครับผมคุณหมอท่านนะครับทุกคนทุกท่านนะ
น้ำแบ่งไว้ทานด้วยนะครับ
อ่า แบ่งไว้ได้นะครับ
น้ำแบ่งไว้ทานได้นะครับ
นะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับในช่วงบ่ายวางได้เลยนะครับ ขณะนี้สิบ ห้านาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับ เดี๋ยวมีด้านหลังรับนะครับคุณหมอ อ่า สาธุสาธุครับ ตอนนี้เข้ามาด้านในแล้วนะครับ มามาถึงด้านใน นะครับ อ่านี่ก็เป็นคุณหมอ แล้วก็พี่น้องญาติธรรมท่านมารอรับพรจากหลวงตา น้ำสามารถแกะเป็นน้ำมงคลได้นะครับคุณหมอครับผม แกะได้นะครับแบ่งแกะได้ ตอนนี้เราก็จะส่งหลวงตา มาเจอสาวใต้ครับสาวใต้ สาวใต้สองสาว อ่าตอนนี้เราก็จะส่งหลวงตาถึงจุดนี้ก่อนนะครับ อ่านะครับอยากทำทุกท่านทุกคน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ อ่าแล้วก็รอรับหลวงตานะครับ หลังจากตรวจสุขภาพแล้วนะครับท่านก็จะจาริกธุดงค์ต่อนะครับไปพัก จำวัดนะครับที่โรงเรียน อ่า